ดราม่าเอ๋มิราฟาดถึงอดีตสามีหลังรู้ว่าเมียใหม่ตีลูกชาย โดยเอ๋มิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือน ได้โพสต์ Facebook หลังจากที่ได้อ่านคำอุทธรณ์พร้อมกับเปิดเผยว่าภรรยาใหม่ของอดีตสามีนั้นตีลูกชายของเธอด้วย เอ๋มิราได้โพสต์เอาไว้ว่าเพิ่งมีเวลาอ่านคำอุทธรณ์แล้วคือเขียนคำอุทธรณ์ว่าเอ๋ให้ลูกเรียกปุ๊บว่าพ่อ เอาคนอื่นมาแทนที่พ่อ ตัวเองไม่เคยให้ลูกเรียกภรรยาใหม่ว่าแม่เลย ให้เรียกพี่ เดี๋ยวนะ คิดได้ไงก่อน เรียกพี่มาแต่แรกแล้วไหม และเอ๋มิรายังได้มาเขียนคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ด้วยครับว่า ปุ๊บอายุเท่าเอ๋เพื่อนเอ๋ทุกคนสายแนนต้องเรียกแม่เรียกพ่ออยู่แล้ว แต่คุณคะ ลูกเรียกแม่คุณว่าเอื้อย ตั้งแต่เขาจำความได้จ้ะแปลกๆนะ ความคิดคุณอะ พร้อมกับบอกว่าลูกเรารักภรรยาใหม่ สนิทสนมกันมาก สติเด็กจะไปรู้อะไร เด็กมันโกรธมันเกลียดใครไม่เป็นหรอก เด็กไม่รู้เรื่อง ในเอกสารลูกบอกศาลว่าเมียคุณตีลูกด้วยนี่ ลูกถึงไม่อยากกลับไป ดึงสตินะ ปกป้องลูกไม่ได้ วันไหนไม่เหลือใครจะสมน้ำหน้าให้ สั่ง พร้อมกับถามไปยังทนายความด้วยนะครับว่า พี่เก่งเขียนอุทธรณ์แบบนี้ได้เหรอคะ แบบฮะ มือทาบอกบอผ่านบอผ่านแบบนี้ และถามแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับว่าทุกคนว่าเขามีความคิดแปลกๆไหม ซึ่งหลังจากที่เอ๋มิราถามไปทั้งแฟนคลับและชาวเน็ตเข้ามาตอบกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวครับ